มาริโอ้เมาเร่อจะพาไป skrt ตำนานความหล่อกับอีกี้ พระเอกหนุ่มสุดหล่ออย่างมาริโอ้เมาเร่อที่เรียกได้ว่าหล่อทะลุนอกจอออกมาเลย ซึ่งหนุ่มมาริโอ้เมาเร่อก็ไม่ตกเทรนด์เป็นกระแสที่มาแรงมาก อีกี้สกอยสาวสุดฮอตแห่งยุคไฮไฟจาก เอ็ม วี เพลงท่าทองซาวของแรปเปอร์หนุ่มชื่อดังยังโอม ไม่ใช่มีแต่สาวๆที่จะแต่งตัวเป็นอีกี้นะ ซึ่งจะมีคำ skrt ในเนื้อเพลงทำเอาหนุ่มๆหลายคนต้องเล่นเทรนด์นี้เหมือนกัน ล่าสุดหนุ่มมาริโอ้เมาเร่อได้โพสต์ภาพตัวเองสมัยก่อนเล่นหนัง สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก คู่กับนางเอกสาวสวยใบเฟิร์นพิมชนก โดยเขียนแคปชั่นว่า พี่พาไป skrt ทำเอาเจ้าตัวอย่างใบเฟิร์นพิมชนก ต้องมาคอมเมนต์อีโมจิยิ้มมีหยดเหงื่อเลยทีเดียว งานนี้ทำเอามีคนมาคอมเมนต์เพียบ เช่น ตำนาน พี่จะไม่มียุคมืดบ้างหรอเอาดีๆ สวมร่างอีกี้แป๊บ ผมว่าคุณเฟี้ยวและแซวในความตำนานหนุ่มมาริโอ้เมาเร่อไม่เคยมียุคมืดเลยจริงๆ หล่อตั้งแต่เล็กยันโตเลยหนุ่มคนนี้